สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งโปรแกรมฟุตบอลวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เวลาตีสามสิบห้านาทีครับ เรายังอยู่กันในศึกเมืองผู้ดีเหมือนเดิมครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดสนามมอรินิวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ สถิติการพบเจอกัน ห้า ครั้งที่ผ่านมาเป็นทางด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ทำได้ดีกว่าเก็บชัยไปได้ สี่ แพ้ไป หนึ่ง ครับ เจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันอันดับตอนนี้อยู่ที่อันดับที่ สิบเอ็ด ครับ มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน สถิติการเล่น ห้า นัดทุกรายการถือว่าทำได้ดีครับ เก็บชัยได้ สอง เสมอไป สาม ผลงานการเล่นในบ้านก็ทำได้ดีครับ เก็บชัยไปได้ สาม เสมอไป สอง วันนี้ด้วยการคุมทีมของแกรี่โอนิลจะจัดทัพวูล์ฟแฮมป์ตันมาในแผน สาม สี่ สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นโฮเซชัตแบ็กซ้ายเป็นโตติ แบ็กขวาเป็นแม็กซิมิเลียนคิวแมน สามประสานแดนหน้าเป็นเบโดเนโต ชองริกเนอร์ เบลกาด และมาทิอุส กุนยาครับ ส่วนทีมเยือนอย่างทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับที่ เก้า มีอยู่ สามสิบสอง คะแนน ผลงานการเล่น ห้า นัดที่ผ่านมาทำได้ดีครับ เก็บชัยได้ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ผลงานการเล่นนอกบ้านต่ำกว่ามาตรฐานนิดหน่อยครับ เก็บชัยได้ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง กุนซือทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเอริกเทนฮากจะจัดทัพมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ อังเกรโอนานารับหน้าที่เฝ้าเสา กองหลังเป็นราฟาเอลวารานกับริซานโดมาติเนส ปีกซ้ายเป็นอเลฮันโดกานาโช ปีกขวาเป็นแอนโทนีและกองหน้าตัวเป้าคอยจบสกอร์เป็นรัสมุสฮอยลุนครับ คู่นี้เปิดราคามาเสมอครับ ไม่มีทีมไหนต่อหรือทีมไหนรอง จากการพบเจอกันนั้นทีมเยือนอย่างทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่า แต่การเล่นของแมนยูยังติดปัญหาอยู่นิดหน่อยครับ ด้วยเรื่องเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้แมนยูช่วงนี้ฟอร์มดูแย่ลงครับ แต่วันนี้ไม่มีกองหน้าที่คอยเอาแต่เลี้ยงบอลอย่างมาคัสแรดฟอร์ด และการกดดันที่มีข่าวว่าเอริกเทนฮากจะโดนเด้ง ยังไงเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเรียกความมั่นใจเก็บชัยนอกบ้านได้อย่างแน่นอนครับ